จากมาดามินะคะ ก็นัตตี้ก็จะสอดเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำการม้วนรูดลงมาถึงปลายก่อนแล้วกัน แล้วก็ม้วนขึ้นไป เห็นพอปล่อยแล้วเนี่ย จะได้ลอนที่ที่แบบคือลอนแบบให้ลอนที่แบบเป็นธรรมชาติ